สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่า ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2568 นะคะ ชาวธาตุลมค่ะ ได้แก่ชาวมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นใหม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่าและยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ Judgment ค่ะ 5 ถ้วยนะคะ <coughs> ไพ่ควีนถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ Magician ค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะคุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ มีชาว ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็มีชาววันพุธนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุเบื้องต้นตามหน้าไพ่ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน หนึ่งเลยนะคะก็คือ อาจจะนะมี คนรักเก่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามา กลับเข้ามานะคะทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาต้องจบลงเพราะว่า ไปเลือกคนเก่า นะคะ อาจจะเป็นทางฝั่งคุณที่กลับมาหรืออาจจะเป็นทางฝั่งเขาที่กลับมาก็ได้นะ แล้วก็ยังลืมคนเก่าไม่ได้เนาะ ในระหว่างที่คบหาดูใจกันเนี่ยก็ ยังลืมคนเก่าไม่ได้ พอคนเก่ากลับมาก็เลยกลับไปหาเขา กลับไปหาคนเก่าอะไรประมาณนี้เนาะ สองค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ คุณอาจจะคุยกับพ่อม่ายแม่ม่าย คนที่เคยผ่านการแต่งงานหรือว่ามีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบกับคนรักเก่า ซึ่ง คุณไม่สามารถที่จะได้รับความสำคัญหรือรับความรักได้อย่าง 100% เขาไม่สามารถโฟกัสคุณได้เพียงคนเดียว แล้วคุณก็รู้สึกไม่สบายใจนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงเนาะ 3 ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังไว้เยอะ แล้วมันก็ผิดหวัง นะคะ เขาไม่ได้ทำตามในสิ่งที่คุณร้องขอหรือในสิ่งที่ต้องการ นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงนะคะ เกิดความผิดหวังเสียใจกันเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เป็นสาเหตุเบื้องต้นตามหน้าไพ่ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ สถานการณ์ในช่วงเดือนกันยายน 2568 เป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ 9 ไม้เท้านะคะ Emperor ค่ะ ไพ่ The Moon นะคะ และเป็นไพ่ Justice ค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ สถานการณ์หรือบรรยากาศนะในเรื่องของความรักนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้น นะคะ ในช่วงเดือนกันยายน ไม่มองว่าตัวคุณเอง ยังคิดถึงคนเก่าอยู่จริงๆนะคะ แต่ว่า <coughs> ตัวคุณจะพยายามเข้มแข็ง นะคะ พยายามฮีลใจตัวเอง พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง นะ หานู่นหานี่ทำนะคะ หา กิจกรรม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ จิตใจคุณมั่นคงมากยิ่งขึ้น แข็งแรงมากยิ่งขึ้น พยายามนะคะ ไม่ใช่ คือทำได้ไม่ได้นะอีกเรื่องนึง แต่พยายามทำอยู่อะไรประมาณเนี้ย เป็นช่วงเวลาของการแบบ พยายามใช้เหตุผลให้อยู่เหนืออารมณ์ ทุกอย่างมีเหตุและผลให้หมดนะคะ พยายาม ที่จะ move on แต่ก็ยังคิดถึงอยู่นะ นะคะ จะเป็นประมาณนี้ เป็นเดือนของความพยายามให้ตัวเองเข้มแข็งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ มาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุลมก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่1ถ้วยนะคะ <coughs> ไพ่10ดาบค่ะ โอ้ยรู้เลยว่าทำไมคุณถึงต้องพยายามขนาดนี้นะคะ Empress และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนี้ คุณผูกพันเนาะ คุณรักเขามากๆเลยอะ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขา พอมันเกิดความผิดหวัง ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลง มันเสียใจมากๆ ล้มทั้งยืนช็อกไปเลยนะคะ แล้วทุกวันนี้ตัวคุณเองก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ก็ยัง move on ไม่ได้หรอกค่ะ ก็ยังคงมีความรู้สึก เจ็บปวดอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกเสียใจอยู่ แต่ก็ต้องสู้แล้วก็ต้องกลับมารักตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า คนคนนั้นคนรักเก่าที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมมาดูกันค่ะ Hierophant ค่ะ ไพ่7เหรียญนะคะ ไพ่ The High Priestess ค่ะ และเป็นไพ่ Chariot นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาววันศุกร์ ชาววันจันทร์นะคะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาวราศีตุลลัคนาตุล ชาวพฤษภแล้วก็ชาวเมษนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เขาคนนั้นคนรักเก่าที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้ ตัวเขาเอง เขายังมีความเป็นห่วง อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้ก็ได้ว่าคุณเสียใจมาก แล้วก็คุณก็ฝังใจมาก มันผูกพันเนาะ เขารับรู้นะคะ <coughs> เขารู้ดีถึงความรู้สึกที่คุณมี เพียงแต่ตัวเขาไม่มีการ take action ใดๆ เหมือนกับเขาเป็นห่วงคุณอยู่ แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะทัก ไม่ได้คิดที่จะพูด ไม่ได้คิดที่จะอะไร เขายังมีความหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะหายดี สักวันหนึ่งความสัมพันธ์นี้มันจะสูญสลายหายไป ไปพร้อมกับเวลาที่มันผ่านพ้นไปนะคะ ประมาณนี้ เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกได้เป็นไพ่6ถ้วยค่ะ 7 ดาบนะคะ ไพ่ Strength ค่ะ และเป็นไพ่6ดาบ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ ก็มองว่าน่าจะ แยกย้ายแหละ แต่ก่อนที่จะต่างคนต่างแยกย้ายต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเอง น่าจะมี เหตุการณ์เล็กๆอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ เป็นพลังงานอีกพลังงานหนึ่งที่จะทำให้คุณและเขาได้ เคลียร์ใจ ให้มันหลุดพ้นน่ะ นึกออกไหม น่าจะมีการพูดคุยสื่อสารหรือให้อภัยซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะ หลุดพ้นจาก ปมในใจ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The Fool ค่ะ King ถือเหรียญนะคะ ไพ่3ดาบค่ะ และเป็นไพ่1ไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ ในส่วนของคำแนะนำเนาะ ไพ่บอกว่าให้เข้มแข็งเข้าไว้นะคะ หากิจกรรมทำ หาอะไรทำเนาะ คือณปัจจุบันนี้คุณอาจจะเป็น10ดาบ แต่ในอนาคตถ้าหากว่าเวลามันได้เยียวยาจริงๆอะ บางคนอาจจะใช้เวลานาน บางคนอาจจะใช้ไม่นานนะคะ แต่สิ่งต่างๆที่คุณได้ทำในทุกๆวันนะคะ ได้พยายามที่จะ move on ในทุกๆวัน สักวันหนึ่งมันก็จะเหลือ3ดาบ 1ดาบ แล้วมันก็จะไม่มีดาบอีกต่อไป เนาะ เริ่มต้นใหม่กลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ รักตัวเองให้เยอะๆ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ